สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผม บ่าวรันนี่มีนัดกับรถแมคโครที่จะมาขุดสระทำบ้านสวน
จ้า
บ่าวรันนี่ก็รอตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 ตรง
แม่น
รถเพิ่งจะมานะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเถียงนาแล้วล่ะ ไป ไปดูรถกัน
ไป
เดี๋ยวคอฟฟี่นะ ออกมาไหม คอฟฟี่
มาแม่ลูก มาแม่ บ่ย้านบ่
โอ้ รอคอยมาประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะครับผม
บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่ <laughs> ตั้งแต่กลับลาวพุ้นละ อันเว้าพื้นรถจกอันนี้น่ะ
ตั้งแต่กลับลาวบ่
แม่นจ้า
โอ้โห นานมากนะครับ
ป๊าด เพิ่นเอาลงจังซี่เลยบ่ บ่าวรันนี่
สงสัย
โอ้โห
บ่าวรันนี่ก็ไม่เคยเห็นเนี่ย
สาวตาดำก็เคยเห็นแต่รถจกที่คันใหญ่ บ่วงใหญ่ๆ ที่เขาเจ้าไปจกหนองให้สาวตาดำอยู่ลาวนะ
อ๋อ อยู่ลาวคันใหญ่เนาะ
แม่น ใหญ่อีหลีเด้ แต่ว่าอยู่นี่มีทั้งรุ่นน้อย รุ่นกลาง รุ่นใหญ่
มีทุกรุ่นอยู่ไทยนะ
จ้า ป๊า
ตุงตุยคอฟฟี่ก็มาเด้อ ออกเด้อ ออกเด้อ ระวังเด้อ ระวังเด้อ
<laughs>
อันนี้ทางเข้าสวนบ่าวรันนี่เองนะครับผม ได้อยู่บ่
บ่ฮู้ว่าสิเข้าได้อยู่บ่ในสวนนะ เพราะว่าหนทางก็ฮ่อมๆ จังซี่
ทางแคบๆ นะครับ เอาเดี๋ยวทำใหม่ไม่เป็นไร ทางเข้านะ
<laughs>
ขุดสระให้เสร็จก่อนอันดับแรกนะ
จ้า
เข้าได้อยู่บ่ โอ้โห รั้วบ่าวรันนี่พังไปที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ารถเข้าไม่ได้
ตอนนี้กำลังบุกเบิกฮั้วบ่าวรันนี่อยู่จ้า
ว่าจะให้เขายกเถียงนาอันนี้ไปไว้ด้านหลังอยู่
ยกไปได้อยู่บ่
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะยกไม่ได้หรอก อันนี้ก็เถียงนาบ่าวรันนี่เองนะครับ ว่าจะชวนพ่อขยับลงไปด้านล่างอยู่
จ้า
เข้าได้แล้ว
บ่าวรันนี่ก็อยากเอาพี่เสือลงไฮ่นานำจ้า อ้าว เอาลงไปเลย โอ้โห เบิ่ง รถจกฝั่งเบื้องนะกำลังถล่มคันนาพ่ออยู่จ้า นั่น ว้าว พ่อก็กำลังแปลงทางให้รถจกลงไปจกหนองอยู่เด้อ เป็นจังใดบ่าวรันนี่ ดีใจอยู่บ่
ผู้ควบคุมงานพู้น พ่อ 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 <laughs> ไปดูด้านล่างก่อนเนาะ
จ้า
สรุปเอาเท่านี้เนาะ
แม่นจ้า
เปลี่ยนแก้ไขไม่ได้แล้วเด้อ
บ่แก้ไขบ่หยังแล้ว คันน้อยโพดก็สิเอาเสียมนี่ล่ะขุดข้างมันลงอีก
มีแต่จะเอาใหญ่กว่าเดิม
บ่ คันเฮาเฮ็ดใหญ่น่ะดีแล้ว เพื่ออนาคตเวลาน้ำมาดินเจื่อนลงมันก็น้อยคือเก่าเด้ บ่าวรันนี่
เอาใหญ่ไว้ก่อนนะครับผม
แม่น
ตอนนี้ก็กำลังทำทางลงเนี่ยโน่นนะครับ อันนี้จะทำทางลงก่อนนะครับ เพราะว่ารถบ่าวรันนี่ลงมาไม่ได้นะครับ คันนาสูงมาก พ่อบ่าวรันนี่ก็ทำเป็นนาขั้นบันไดสมัยแรกๆ นะ
แม่นจ้า <laughs> สาวตาดำก็บ่แม่นว่าไฮ่นาแหละนี่นะ สงสัยจกเฮ็ดหนองบ่ว่ามานาทำอิฐนะ
แม่คือบ่มานำ
จังว่า
ไหนว่าแม่จะมาดูด้วย อันนี้นาแม่เด้อ มูลแม่นะ
<laughs>
มูลก็คือมรดกของแม่นะครับ
แม่นจ้า
ตอนนี้โอนให้บ่าวรันนี่เป็นที่เรียบร้อย ให้บ่าวรันนี่จัดการเลย อยากทำอะไรก็ทำเลย แม่บอก
จ้า
บ่าวรันนี่ก็เลยจะทำบ้านสวนนะครับ ยังมาบ่ได้อยู่รถแมคโครนะ คันนาสูงสูง ตอนมาขุดก็รถคันนี้แหละ ขุดนานี่นะ
โอ้
<laughs> จะมาขุดสระก็ยังรถคันนี้อีกนะครับ
ตอนมาขุดไฮ่นาก็รถคันนี้บ่
แม่น
เอ้า
เขาขุดดินไปขาย
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มจกหนองจ้า ดีใจคักปานหยัง สาวตาดำก็เริ่มอยากเห็นรูปร่างหน้าตาบ้านสวนบ่าวรันนี่แล้วล่ะตอนนี้นะ
แต่ตอนนี้บ่าวรันนี่บ่มั่นใจเลยว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะครับ
เป็นจังได๋
บ่มั่นใจเลย <laughs> เพราะว่านาเราสวนเราเนี่ยเป็นที่โนนเด้ ไม่ใช่ที่ลุ่มนะครับ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าจะขุดลึกแค่ไหนถึงจะเจอน้ำนะ รอลุ้นกันนะครับ ถ้าไม่ถึงก็งานเข้าเลยเด้บ่าวรันนี่นะ
บ่ถึงน้ำก็เจาะให้ถึงน้ำพุ้นล่ะ
โอ้ ถ้ามันลึกไปก็ไม่ได้เด้
โอ้
มันทำไอ้นั่นยาก เพื่อจะถึงน้ำก็โอ้โห
เฮ็ดเลิกเกินไปก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาจกหนองบ่ได้เพื่อเอาน้ำ เฮาเพื่อแบบว่าจกหนองลงไปแล้วก็สามารถลงอาบได้ ลงจับปูจับปลางมกุ้งงมหอยได้จ้า
ถ้าลึกเกินไปก็ได้จ้างถมอีก
จ้ะ
<laughs> เอารอลุ้นนะครับผมว่าจะออกมายังไง ตอนนี้บ่าวรันนี่หิวข้าวแล้วล่ะ
สาวตาดำก็หิวคือกัน
กำลังจะกินข้าวเที่ยงนะครับผม รถแมคโครมาพอดีเลย
แม่นจ้ะ
กำลังจะตักเข้าปาก รถแมคโครมาปุ๊บ เก็บแล้วก็ตามหลังรถแมคโครขึ้นมาเลย ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยตอนนี้นะ ไปหาเมนูหน่อย อยู่รถพุ้นละ
ไป
น่าจะมืดค่ำพุ้นละวันนี้นะ
แม่นจ้า
เพราะว่ารถเพิ่งจะเข้าตอนบ่าย 3 ครึ่ง อีกสักหน่อยก็ค่ำแล้วนี่นะ ไปหากินข้าวเที่ยงก่อนเรา
ไป เอฟฟี่
ไป คอฟฟี่กินน้ำบ่
เอฟฟี่ เดี๋ยวให้เจ้าของนามาเช็คงานก่อน
ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า รถแมคโครคันน้อยเด้
แม่นจ้า
ถ้าคันใหญ่น่ะแป๊บเดียว ค่อยๆ ขุดไป เขาเจ้าบอก ไม่รีบ ไม่รีบ เพราะว่างานรายวันเนี่ยนี่
อ๋อ
ถ้างานเหมาแล้วเสร็จแป๊บเดียว
โอ้
<laughs>
ດຽວຂຶ້ນໄປຫາເຮັດກັບເຂົ້າໃຫ້ບ່າວລັນນີ້ກິນກ່ອນຈ້າ. ເຂົ້າທ່ຽງຍັງບໍ່ທັນຕົກທ້ອງຢູ່ເດີ ຊິກິນເຂົ້າແລງເລີຍບໍ?
ຈົนบ่าย 3 แล้ว
<laughs> ໂອ້ ບັນຍາກາດດີຄືຫຍັງນີ້ເດີມື້ນີ້ນະ. ປົກກະຕິ 3 ໂມງ 4 ໂມງແລງນີ້ຍັງຊິມີແດດຢູ່ເດ້ ແຕ່ມື້ນີ້ນະ ບໍ່ເຫັນຕາເວັນເລີຍ ບໍ່ເຫັນແສງແດດສ່ອງເລີຍ. ດຽວສາວຕາດຳຕຽມແນວກິນຖ້າບ່າວລັນນີ້ກ່ອນຈ້າ ເພາະວ່າບ່າວລັນນີ້ຍັງຄຸຍງານຢູ່ ຍັງຕົກລົງເລື່ອງລາຄົງລາຄາກັນຢູ່ຈ້າ. ນີ້ ສາວຕາດຳວ່າຊິເຮັດຍຳໃຫ້ເພິ່ນກິນຕອນຢູ່ຖຽງນານະ ກຳລັງປຸງເຄື່ອງປຸງຂອງອີ່ຫຍັງແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ເພາະວ່າໄດ້ຍິນອັນສຽງລົດແມັກໂຄມາເກິ່ງໆໆໆ ເຂົາເຈົ້າແກ່ມານະ ກໍຟ້າວລິ້ວເກັບໃສ່ກະເຕາະກະຕ່າຢ່າງວ່ອງໄວທັນໃຈເລີຍ. ນີ້ ຂຶ້ນມາບ້ານສວນ ສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືແຕງໂມ. <laughs> ອາກາດຮ້ອນໆໜາວໆເດ້ມື້ນີ້ນະ ຈັກວ່າອາກາດເປັນຈັ່ງໃດ. ນີ້ ສາວຕາດຳກໍເຮັດເຂົ້າຜັດມານຳເດີຈ້າ. ຄຳວ່າຊິຖືຄົກມາຕຳໝາກຫຸ່ງກະບໍ່ທັນ ບໍ່ທັນໄດ້ແລ່ນໄປປິດເອົາໝາກຫອກໝາກຫຸ່ງຊ້ຳດອກ. ໄຂຝາອອກມາຫອມທວນໆ ຄັກປານຫຍັງ. ໂອ້ ສາວຕາດຳກໍວ່າລືມຫຍັງ ລືມຖືໂຕະມານຳ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືນ້ຳຍຳ ສູດຍຳໃສ່ນ້ຳປາຮ້າ. ດຽວຂົ້ວຍຳກ່ອນຈ້າ ເພາະວ່າສາວຕາດຳຈັດມາເປັນຊຸດເລີຍນີ້ ມີທັງເຂົ້າຜົງເຂົ້າໂພດ ມີທັງກຸ້ງທັງຫອຍທັງໝຶກ. ໂອ້ ສີສັນເປັນຕາກິນຄືຫຍັງນີ້ເດີ. ບັດນີ້ກໍແກະນ້ຳຍຳລາດເລີຍຈ້າ. ປຶບ ໂອ້ ເປັນຕາແຊບຫຼາຍ ຫອມແຕ່ປາແດກແມ່ບຸນລ້ຳທວນໆ.
เสร็จหรือยัง
ກຳລັງແກະຫອຍແຄງຈ້າ.
โอ้โห เมนูข้าวมีบ่
ເຂົ້າຜັດນີ້ບ່າວລັນນີ້.
อ๋อ ข้าวผัด
ນີ້
ชิมหน่อย
ເຂົ້າຜັດຄະນ້າເດີ.
โอ้โห
ສາວຕາດຳຕັ້ງໃຈເຮັດໃສ່ເທິງໝູເທິງໄຂ່. ແຊບບໍ່?
ແຊບອີ່ຫຼີ.
ບໍ່ແມ່ນຢາກກິນເຂົ້າບໍ່ລະ?
บ่าย 3 ครึ่งแล้วเด้อ
ດຽວອັນຍຳກ່ອນແປັບໜຶ່ງ ອົດໃຈລໍແປັບໜຶ່ງ.
เมื่อกี้ถามเจ้าของแล้ว เขาบอกว่าไม่เสร็จ
อ๋อ
ต้องมาเก็บงานอีกพรุ่งนี้
จ้า
วันนี้น่าจะขุดได้แค่หน้าดินลงไปประมาณเมตร 2 เมตรนี่นะ
จ้า
พรุ่งนี้เขาจะมาเก็บรายละเอียด ไม่เสร็จวันนี้นะครับ
ເພາະວ່າເພື່ອເຮັດຖະໜົນລົງອີກແມ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ทำถนนบ่ ทำถนนไม่รู้ว่าดินจะพอหรือเปล่านะครับ ต้องได้เอาดินที่อื่นเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าถนนเรา โอ้ ประมาณ 300 เมตรพุ้นละ
จ้า
น่าจะไม่พอดินนะ ต้องได้ซื้อจากที่อื่นมา ราคาดินก็รถหกล้อประมาณ 230 ต่อคันต่อรถ
โอ้
แม่น แล้วก็ค่าดินอย่างเดียวไม่ได้นะ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ต้องมีรถไถเกรดด้วย
อ๋อ
เขาคิดเอารถละ 30
จ้า
ค่าดินน่ะ 220 ค่าไถเกรดให้มันสโลปลงอีกประมาณ 30 ประมาณ 250 ต่อคัน
จ้า
ถือว่าราคากลางๆ เนาะ
ແມ່ນ.
ก็แพงอยู่ ถือว่าส่วนบ้านนอกไม่แพงนะ ในเมืองแพงกว่านี้อีก รถละ 700 500 บ่
แม่นจ้า
เขาเจ้าว่านะ รอลุ้นนะครับผมว่าจะออกมายังไง บ่าวรันนี่ก็ลุ้นอยู่นี่ <laughs> ลุ้นว่าจะถึงน้ำหรือยังเนาะ
สาวตาดำก็บ่ได้ลุ้นอีหยัง ลุ้นว่าจกแล้วสิมีน้ำอยู่บ่ในหนองนะ
ขอให้มีน้ำ
ลุ้นอย่างเดียว
โอ้ มีหอยแครงด้วยนะครับ
มีหอยแครงนำจ้า
สงสัยฉลอง
<laughs>
ได้ขุดสระครับผม
ບໍ່ສະຫຼອງຈັ່ງໃດລະ ຖ້າເທົ່າໃດມື້ບໍ່ລະນີ້.
รอตั้งแต่อยู่ลาวเนาะ กลับมาจากลาวอาทิตย์กว่าๆ แล้ว รถเพิ่งมานะครับ
ແມ່ນຈ້າ.
รถก็คิวเยอะ รถก็หายากหายากนะครับ แม่น โซนนี้นะ
ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ນະ ຊ່ວງເຂົາເຈົ້າໄປຫາຈົກໄຮ່ຈົກນາຈົກໜອງ.
แม่น นาใครที่มันสูงเขาก็ให้เขามาขุดลง
ແມ່ນ.
แต่ถ้าว่าเขาไม่ได้คิดค่าขุดเด้ อ๋อ ขุดฟรีนะครับ แต่เราต้องเสียดิน
ຈ້າ.
เมื่อก่อนบ่าวรันนี่ก็เสียดินให้เขามาขุดฟรี แล้วก็ได้นา
ຢາກໄດ້ໄຮ່ນາ ແຕ່ວ່າດິນເຂົາເຈົ້າກໍຈົກໄປຂາຍ.
แม่น
ຂໍ້ເສຍ ຂໍ້ດີກໍຄືເຮົາໄດ້ນາເຮັດເຂົ້າກິນ.
แต่อยู่ลาวล่ะ?
ຢູ່ລາວຄືກັນ ບໍ່ລະນີ້ ຢູ່ລາວນະຕ້ອງຈ້າງອີກເດ້.
จ้างขุด
ຈ້າງຈົກໄຮ່ນາ ແລ້ວກະດິນເຂົາເຈົ້າກໍເອົາໄປຂາຍ.
โอ้โห ได้การเนาะ
ได้การมาก
<laughs> รวยเลยนะครับ
ມາເລີຍ ມາເລີຍ.
ເປັນຕາແຊບຫຼາຍ.
ມີເສັ້ນມາມ່ານຳເດີ.
โอ้โห เป็นตาแซ่บหลายเด้อนะครับ อันนี้ทำเองเนาะ
ทำเองจ้า
บ่ได้ซื้อมาเนาะ
ແມ່ນ ຜັກຂຶ້ນຊ່າຍກໍຢູ່ສວນເຈົ້າຂອງ ໝາກຖົ່ວຢູ່ສວນເຈົ້າຂອງ ໝາກສາລີຢູ່ສວນເຈົ້າຂອງ ກຸ້ງ ໝຶກ ຫອຍ ຊື້ຕະຫຼາດ.
หอม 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 มา พร้อมทานแล้ว
ມາເລີຍ ມາເລີຍ.
โอ้ จานบักใหญ่
ອຸ
จานนี้ขาย 30 บ่
ແມ່ນຈ້າ.
โอ้โห ขาดทุนแย่เลยเนาะ
<laughs> ບໍ່ໄດ້ຮອດຄ່າຝຸ່ນໝາກສາລີ ສາວຕາດຳ.
มากินข้าวผัดกับยำด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
อันนี้เป็นเมนูเที่ยงเนี่ย
แม่นจ้า
พ่อกินแล้วบ่
พ่อกับแม่กินข้าวอิ่มเรียบร้อย
อ๋อ กินเรียบร้อย
<laughs>
เหลือแต่บ่าวรันนี่นี่แหละนะครับ แซ่บหลาย
แซ่บอยู่บ่นี่ อันนี้ผักคะน้าก็อยู่ในสวนเจ้าของ
นัวมาก
สุดยอด แซ่บหลาย
ของหวานก็มีเด้อนะครับ
แม่นจ้า เป็นไดบ่ล่ะนี่ ยำสาวตาดำน่ะ แซ่บอยู่บ่
พอดีแซ่บเลย อันนี้สูตรไม่เจ็บท้องเนาะ
แม่นจ้า
บ่าวรันนี่ไม่ค่อยถูกกับยำเด้ ถ้าเอาน้ำส้มสายชูใส่นะ โอ้โห เจ็บท้องเลย
แม่น สาวตาดำใส่หมากนาวสดเด้บ่ล่ะนี่ อ้าว กินข้าวนำลูกนำหลาน อย่าตื่นอย่าท้วงเด้อ เจ้าไฮ่เจ้านาออกมาจกหนองก็ขอให้น้ำไหลตั๋วตั๋วตั๋ว
พ่อแต่งขันห้าขอเรียบร้อยนะครับ บ่าวรันนี่ก็มาถ่ายคลิปให้ชมเนี่ย
แม่น
เพราะว่าเราจะขุดหนองขุดสระ ต้องครอบเจ้าที่ก่อนนะครับ
แม่นจ้า
แซ่บๆ
จักฝีมือไผเนาะบ่าวรันนี่
ฝีมือภรรยาบ่าวรันนี่เอง
แซ่บหลายเด้อ ว่าสิเปิดร้านอยู่ ผัดย้านบ่มีคนซื้อ ຕອນນີ້ກໍກິນເຂົ້າອີ່ມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຈ້າ ແຕ່ວ່າບ່າວລານີແຮງອີ່ມກ່ອນສາວຕາດຳເດ້ ຟ້າວກິນຟ້າວອີ່ມແລ້ວກໍຟ້າວແລ່ນລົงมาเบิ่งสระ สงสัยตื่นเต้นอย่างรุนแรงแล้วล่ะ ป๊าด ไปยืนเกเดอยู่คันสระພຸ້ນລະຈ້າ. ເປັນໃດເນາະ ຝັ່ງເບິ່ງນະເນາະ?
กำลังคุมงานอยู่
ป๊าด ຄຸມງານຢູ່ເພິ່ນວ່າ. ດຽວສາວຕາດຳຂຶ້นไปเบิ่งนำก่อน ป๊าด เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อจ้า นี่ โอ้โห ເປັນໃດບ່າວລານີ ມີນ້ຳຢູ່ບໍ່?
เจอน้ำเป็นที่เรียบร้อย อยู่ที่ประมาณ 2 เมตร 50
อ๋อ
ประมาณนี้น่ะ ทีแรกบ่าวรันนี่อยากได้ 3 เมตร เขาเจ้าบอกว่า แล้วค่อยขุดลงอีกทีนึง
จ้ะ
วันนี้ไม่เสร็จ วันนี้น่าจะได้ประมาณไม่ถึงครึ่ง เพราะว่าตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นเป็นที่เรียบร้อย
ແມ່ນຈ້າ.
นะครับ น่าจะเสร็จงานพรุ่งนี้ตอนเย็นๆ พุ้นละ
ແມ່ນ.
เพราะว่าสระบ่าวรันนี่ก็ โอ้โห ใหญ่อยู่นะ กว้างอยู่นะครับ
ເພາະວ່າເພື່ອຈົກສະ ແລ້ວກໍເພື່ອເອົາດິນຂຶ້ນມາເປະໆໄວ້ໃນແຄມນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຊິເຮັດຄັນໄວ້ປູກຕົ້ນມົງຕົ້ນໄມ້ໄວ້ ອັນເອົາຕັ່ງ ຫຼືວ່າເຮັດຕຽງນັ່ງຊົມບັນຍາກາດສະ ຫຼືວ່າໜອງປາ. ເຮັດອັນໜອງແລ້ວ ສາວຕາດຳວ່າຄັນມີນ້ຳຊິໄປຫາບົວ ອັນດອກບົວ ສີບົວ ຫຼືວ່າສີອິດລົງມາລົງນີ້ເດ້ບ່າວລານີ.
จะปลูกบัวเลยบ่
ແມ່ນຈ້າ.
โอ้โห ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม
จ้ะ
เขาบอกว่าเอาลึกกว่านี้ได้อยู่
<laughs>
แต่ก็ใช้เวลาอีกนิดนึง เพราะว่ารถแมคโครมันเป็นคันกลางเด้ ขุดลึกกว่านี้ไม่ได้
จ้ะ
ถ้าเป็นคันยาวเนี่ยขุดรอบเดียวจบเลย เดี๋ยวดูก่อน น่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าลึกไปมันลงยากเด้ บ่าวรันนี่ว่านะ แล้วก็มันอันตรายเด้
ແລ້ວແຕ່ເລີຍເດີ ເພາະວ່າໜອງໝ່ອງນີ້ບ່າວລານີຈະໄດ້ລົງຄົນດຽວ.
บ่าวรันนี่ก็คิดว่าจะทำแผงโซลาร์เซลล์อยู่
จ้ะ
แล้วก็สูบน้ำขึ้นมาใส่ตลอดประมาณนี้ ถ้าเอาลึกไป อู้ มันน่าจะอันตรายอยู่นะ
จ้ะ
<laughs>
ຈັ່ງລະມານອນຄຸມງານກັບອີ່ພໍ່ຄັກເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ຕຸ້ຍໆ.
น้ำใสอยู่ดิ
ເບິ່ງນີ້ ຈົກປຸບເຫັນນ້ຳປັບ ສາວຕາດຳກໍຢ້ານແຕ່ບໍ່ມີນ້ຳ ນີ້.
อย่าเพิ่งชะล่าใจ เขาบอกว่าขุดเดือนธันวาน่ะ มันเจอน้ำเป็นเรื่องปกติ
ແມ່ນບໍ່?
ถ้าอยากให้เจอน้ำแบบจริงๆ จังๆ ก็คือไปขุดเดือนเมษา
อ๋อ
ตอนที่มันหน้าแล้งสุดๆ น่ะ
จ้า
เราจะรู้ว่าน้ำมันจะอยู่จุดไหน
จ้า
เดือนเมษาอาจจะไม่มีน้ำก็ได้
โอ้
แม่น ไม่เป็นไร อนาคตบ่าวรันนี่จะเจาะน้ำแล้วก็สูบน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมา
จ้า
มาใส่ตรงนี้
จ้า
แม่น คักอยู่เด้อนะครับ เป็นไงตุงตุย พอใจอยู่บ่ อันนี้ตุงตุยจะเป็นคนมาเฝ้าเด้อ กับคอฟฟี่เด้อบ่ <laughs> เป็นไง ถูกใจอยู่บ่
ถูกใจกว่าเดิม บ่าวรันนี่
เจอน้ำแล้วสบายใจ
ບໍ່ຖືກໃຈຈັ່ງໃດ ປີໜ້າຊິເຮັດນາຫຼາຍໄດ໋ ຄັນບໍ່ຈົກເຮັດໜອງນະ.
ปีหน้าไม่ต้องกินข้าว กินปลาแทน
ເຮັດໜອງກໍໄດ້ກິນປາຈ້າ ເຮັດນາກໍໄດ້ກິນເຂົ້າ ເຮັດອັນໃດກໍມີແຕ່ຂໍ້ດີເບິດ ບໍ່ມີຂໍ້ເສຍດອກ ຄັນແນມເຮັດໃຫ້ມັນເປັນຕາເດ້.
แค่นี้ก็พอแล้ว โคกหนองนาเขาเจ้าก็สูบน้ำบาดาลขึ้นมาเด้
อ๋อ
แม่น เขาไม่ได้ขุดลึกขนาดนี้เด้
จ้า
แค่นี้ก็พอแล้ว
ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ແມ່ນໂຄກໜອງນາເດ້ ບໍ່ນີ້ເຮົາເຮັດບ້ານສວນເດ້.
บ้านสวนนะครับผม
ມີບ້ານແລ້ວກໍມີໜອງມີສວນ.
แค่นั้น นานิดนึงพอ ไปครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับเถียงนาแล้วล่ะ เพราะว่าเวียกอยู่เถียงนาก็ยังเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำผัก ดูแลอะไรหลายๆ อย่างเนาะ อันนี้ก็น่าจะยังไม่เสร็จนะครับ ก็น่าจะเป็น EP ถัดไปเนาะ
ແມ່ນຈ້າ.
EP ถัดไปก็น่าจะเสร็จแน่นอน รอติดตามครับผมว่าสระ สวนบ้านหรือว่าบ้านสวนแบบนี้
<laughs>
จะเป็นยังไงนะครับ <laughs> รอชมความสวยงามเลยพรุ่งนี้นะครับ ไป
ໄປຕຸ້ຍໄປ.
อีกสักหน่อยเขาก็จะหยุดทำงานแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ 5 โมงครึ่งแล้วล่ะ ไปตุงตุย ขึ้นรถเร็ว คอฟฟี่ล่ะ ไป ขึ้นรถ เอ้ย มาตัวเร็ว เอ้ย ไป เข้าไป เออ ไป
โอ้ ไปได้ทุกที่เนาะพี่เสือนี่เนาะ
รถแรง รถแรง
ออกได้อยู่บ่
ทางก็แคบๆ ทางออกนะ
มื้ออื่นนี่มาถมหนทางใหม่โลดบ่าวรันนี่
ถมบ่ได้ ยังต้องหาท่อเด้
อ๋อ
เพราะมันเป็นคลองน้ำเนี่ยนี่นะ
จ้ะ
ไป
โอ้ ลงมาฮอดนาแม่ก็ยังบ่ทันกลับบ้านเด้จ้า
อึด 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 โอ้โห จอดรถแป๊บเดียวทำงานเลยนะครับ
สาวตาดำมาตัดยอดตัวที่มันแก่ถิ่มเด้บ่าวรันนี่
ทิ้งเลยบ่
แม่นจ้า
อ้าว
เพราะว่าจะให้มันป่งขึ้นใหม่
อ๋อ
กะตอมันนี่เด้ ตัวที่เฮาหักกินแล้วนะ ตัดถิ่มเลย
นึกว่าจะตัดทิ้ง
บ่ดอกจ้า นี่ ก็สิป่งซอมขึ้นมาใหม่แบบนี้เลย นี่ นี่
อ๋อ มันจะแตกยอดขึ้นมาใหม่เนาะ
แตกยอดขึ้นมาใหม่ บ้านสาวตาดำเอิ้นว่าแหนงมัน มันก็จะบ่คือยอดตัวที่มันออกมาทำอิด มันก็จะเป็นยอดน้อยๆ เฮาก็เก็บไปสุบไปลวกไปต้มกินก็แซ่บ
โอ้ ตอนนี้ขี้วัวก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับผม
มื้อใดสิไปซื้อเนาะ
ยังบ่ได้ถามเขาเจ้าเลยว่าขี้วัวช่วงนี้มีหรือเปล่า เพราะว่าคนก็ไปซื้อเยอะๆ นะครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าโซนหมู่บ้านบ่าวรันนี่เขาทำมะเขือเทศเนาะเขาจะไปซื้ออยู่ที่เดียวนั่นแหละ
แม่น
เพราะว่าเขาเลี้ยงวัวไว้ขายขี้เด้ ปกติเราเลี้ยงวัวขายลูก
<laughs>
เขาเลี้ยงวัวเพื่อขายขี้นะครับ โอ้โห ต่างกันมาก
ขายฝุ่นมันบ่าวรันนี่ แม่น อย่าเว้าขี้มัน มันบ่แซ่บ
<laughs> ถ้ารถไถหนึ่งประมาณ 800-900 นะครับ
แม่นจ้ะ
ถือว่าแพงอยู่เด้อนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเด้อ
อากาศหนาวขึ้นนับมื้อเด้อ ค่ำมานะ
รดน้ำผักเลย แม่รดแล้วบ่
ยังเลย เบิ่งแหน่ แห้งเขิงๆ
อ๋อ แม่ยังบ่ได้รดน้ำผักให้นะครับ แม่ก็กำลังเตรียมตัวกลับบ้านเด้
แม่นจ้ะ
โอ้โห ได้อะไรกินเนาะ
ต้มหมูจ้า
อีพ่ออีแม่บ่กินข้าวบ่
อีพ่ออีแม่กินข้าวเที่ยงยังอิ่มอยู่
<laughs> บ่ได้กินข้าวเย็นเด้ออีพ่ออีแม่วันนี้นะครับ
แม่นจ้า
อันนี้นะเอ่ย หมูบดบ่
หมูเป็นตอนนี่แหละ สาวตาดำต้ม
อ๋อ หมูต้ม คอฟฟี่ล่ะ ฟี่ไหมฟี่ เร็วเร็ว
ช่วงนี้ติดผู้สาว มาเฮือนบ่ได้ มาเฮือนแล่นไปหาแต่ผู้สาว
อ้าว
มาลูก
อิ่มอยู่บ่ อิ่มอยู่บ่คอฟฟี่ กินคือบ่อยากนี่ สงสัยแม่ให้อาหารแล้วตอนเที่ยงนะ
แม่นจ้า
ตอนเย็นก็เลยกินนิดนึงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ
ฝันดีจ้า
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม